นี่นะ
เฮ้ย เดี๋ยว ตาบอดเหรอวะ เฮ้ย อ๋อนี่คือปรสิตเหรอน็อต เฮ้ยแล้วจะมาทางนี้ทำไมเราโอ้โจโอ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 โลโอโล
เซนครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมของ Minecraft กันนะครับและวันนี้ผมจะทำการแกล้งไอ้จ๊ะในเกมของ Minecraft กันด้วยทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมได้ทำการอัด1วันในเกม Minecraft เป็นหมาไปนะครับและวันนี้ ผมจะทำการแกล้งมันเป็นรถผีสิงนะครับนั่นนะมันเดินอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยว นะครับตอนนี้ผมบอกว่าผมไปอาบน้ำแป๊บนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการแกล้งเป็นรถผีสิงนะครับผมจะหายตัวแล้วก็ขับรถไปนะเว้ยให้มันงงอะ <laughs> ก็คือนี่อัดหลังจากที่ผมอัดเสร็จเลยนะแล้วมันไม่ออกเซิร์ฟนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถ่ายปกคลิปนะครับ เฮ้ยมาทุกคนนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับฝากกดไลค์คนละ1ไลค์และกดแชร์ผมด้วยนะครับนะและผมอยากรู้นะครับว่าใครที่เป็น FC ชาวแกล้งของผมนะครับช่วยกรุณาเม้นคนละ1เม้นได้ไหมทุกคนแบบ FC ก็ได้เม้นเข้ามา FC ก็ได้นะครับทุกคนผมอยากเช็คประชากรมากๆเลยนะครับโอเคไม่เป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลย เฮ้ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับปฏิบัติการแผนลับในตำนานนะครับตอนนี้มันนั่งเล่นเฟซอยู่นะครับดูดิ AFK ค้างด้วยทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ potion ใส่ตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้นะว่าผม ไม่
ไม่ไปไหนวะ
ว่าผมไม่ไปอาบน้ำจริงๆมา ผมใส่คาก่อนทุกคน
ไหนบอกเรียกอัดคลิปรายการก็ไม่อยู่อีก นั่งในเฟซดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวผมว่าเอารถอะไรออกมาก่อนดีวะคันแรก เอาคาแบบ นี่เลยดีกว่า bubble car ว่ะรถบัมว่ะนี่ <laughs> เฮ้ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะว่ะเอานี่ดีกว่านี่ดีกว่า เอา smart
แฮร์รี่เตอร์วะ น่าเลี้ยงอ่ะ
shopping cart ไหม เฮ้ยเอานี่ดีกว่าทุกคน งั้นนั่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 น ไปเลยจ้าไปเลี้ยวไปเลี้ยวไหนทุกคนมันอยู่ไหนวะ ตีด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 ีนู่นนู่นนู่น ดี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 
เฮ้ย เดี๋ยว ตาบอดเหรอวะ
ดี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 
ตาบอดหรือตากูมัวเมื่อกี้เห็นรถเข็นวะ
ดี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 
รถเข็นของ
ทุกคนมาเดินเอาอันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่อ
อะไรวะ
เอ
อะไรตาฝาดวะ
านี่คันนี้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 
เดินดีกว่า
smart car เลย
เฮ้ยหมู
นี่เลยคันนี้คันนี้มีเสียงรถด้วย แตน
ปลาหมึก
อุ้ย รถตกไปจ้าน้องเอ้ยมันขึ้นไม่ได้ทุกคน
เสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่รถ
เฮ้ยทุกคน
อ้าว
มันไม่เห็นผมไหมตอนนี้
เฮ้ยเข้าไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เอาไป
เฮ้ยรถผีสิงเลย
เหี้ย
เออ เฮ้ยพี่ไม้เอามอดอะไรให้เล่นนี่ รถขับเองเหรอ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ดูดูดู พังก่อนเอาต่อไปเป็นอะไรดีวะ ATV ดีกว่าทุกคน คอมโบแบบไม่หยุดไม่อยู่เลยนะครับทุกคนครับ
เออ ไม่รู้รออะไรดีวะเนี่ย หุงข้าวรอก็ได้
ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยคอมโบแบบไม่หยุดยั้ง มันงงแน่เลยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร ฮะ เดี๋ยว เอาหาย
ผมโยนรถไป เฮ้ย
อะไรวะบั๊กเหรอ
ด้านหลังด้านหลัง
รถทะลุดินเหรอ
ด้านหลังด้านหลังหันมา
<laughs> รถทะลุดิน อะไรวะ โอ้ยโอ้ย ไม่ก้าวร้าวเหรอก้าวร้าวเหรอก้าวร้าวก้าวร้าวเหรอก้าวร้าวเหรอ อะไรวะตกใจหมดแม่งเลย
โยนไปโยนทุกคนเดี๋ยวมันยืนไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย ก้าวร้าวเหรอเออ
ผมบอกเลยแค่รถก็หาได้เว้ย
แม่งเอ้ยตกใจเมื่อกี้เฮียนี่โอ้อย่านะ
เจ็ตสกีได้ไหมเจ็ตสกี
เอ๊ะ เอ๊ะ ยังเอ๊ะ ยัง
ยัง
หาโต๊ะค้าแป๊บนึง เอ๊ะ ยัง เฮ้ย เมื่อกี้จำสแกร์อะไรวะจำสแกร์รถเหรอวะ ไม่ตัดละไม้อะ <laughs> ให้มันดีนักมีขี่เลย ไม่ขี่ก็ขโมยเลยนี่ไปละ
ผมขอพังแล้วนะ
มาดิ มอดบักเหลือโอ้ยเฮ้ย
ไก่จิก
เฮ้ยทิ้งก็ได้อ้าวเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนั่นรถมึงเอาไปเลย
ไก่จิกไก่จิก ไก่จิกไก่จิกไก่จิก
เฮ้ย ไอการอยู่ไหมไม่อยู่อีก
ไม่อยู่
อ้าวไปไหนละออกดิสแล้วอ่ะ ไปนอนละตี 5เนาะ โอ้
นี่รถของเล่น
โอ้ไม่นะจะมืดแล้ว โอ้จิตโอ้โอ้โอ้ อยู่บ้านนี่แหละอบอุ่นดี เมื่อกี้ไม่ได้ตกใจเลยนะเมื่อกี้ ดีกดอัดคลิปทัน เฮ้ย
เรา
เฮ้ย
ออกมาเราออกมา
ลมแรงเหรอมีลมหน่อยไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ไปละไม่อยู่ละ ไปละ
ไม่ไหวตลกอ่ะ
น่ากลัวว่ะรถแม่ง
รถแม่งน่ากลัวจริงทุกคน
ไปแล้วไม่อยู่ละ ไม่อยู่แล้วไม่ทน จะยังไม่ทน
หายตัวอีก3 นาทีนะครับเดี๋ยวขอเอาหายตัวเพิ่มก่อน
โอ้ยแล้วมันเป็นทุ่งโล่งอย่างนี้กูก็กลัวดิ
เดี๋ยวผมเอาตัวละครที่แบบน่ากลัวน่ากลัวมาหน่อยดีกว่า
ทางนู้นดีกว่า
ดูนะปรับเป็น normal แล้วก็
เสียงใครเดินวะ คิดเอง
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวอะไรมาเลยอย่า โอ้ยน่ากลัวตัวมันเลย
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยอย่าเข้ามากูมีกระดูก ลูกไม่ลังเลแทงมึงด้วย
นกแก้วนกแก้วนกแก้วอยู่ไหนอะ
เฮ้ย อายเอาไว้ฉันมีเนื้อ เสียงอะไรวะ เฮ้ยใครกดจริง เฮ้ย ขอไม่ออกไปแล้วกันเพราะมันน่ากลัวแล้วนะ <laughs> เฮ้ยนกแก้ว นกแก้วช่วยฉันหน่อย มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยฆ่ามันหน่อย ใครก็ได้ สักคนโอ้ย
เดี๋ยวผมว่าต้องเอาตัวละครออกมา
โอ้ย มันจะฆ่ามันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราตัวนี้ออกมาอ่ะแมงมุมแมงมุมแมงมุม
ไม่มีดาบซะด้วย นอน
เย
นอน่ ดีกว่า อาจจะแก้ได้ เฮ้ย นอน ใครมันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บข้างหูวะแล้วรถเด็กเล่นนั่นอะไร โอ้ยเสียงอะไร ไอ้ เหี้ย เสียงอะไร คิดว่าฉันกลัวอะไรแมงมุมบ้าโลกไอ้บ้ากามโอ้ยเอากระดูกไปแล้ว
เห็นแล้วด้วย
ไปดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ดาบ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 เอาดาบตามมันไปอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เดี๋ยว มันไม่ออกมาทุกคน เดี๋ยวผมว่าต้องหาตัวละครตัวหนึ่งก่อนนะครับที่มันเป็นเหมือนแบบ
นี่หิว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ขุดบันไดทิ้ง
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับมันเป็นเหมือนกับผีปอบไม่ใช่ผีปอบ
ฮ่าฮ่าแกขึ้นมาไม่ได้หรอกนะ
ตัวอะไรวะอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ตัวนั้นมัน แมงกะพรุนยักษ์เหรอวะ เฮ้ย สตีฟอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮีย
มันอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาได้ไง อย่าไปลง
เฮ้ยแอบก่อน
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยเร็ว
โอ้
ทันเปล่าเนี่ย
โอ้ โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮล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 
เร็ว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 มากี้
โอ้ โอ้ โอ้ไอ้ หัวใจจะวายพี่ไม้ เฮียพี่ไม้เอาอะไรมอนอะไรมาเล่นวะ เฮ้ยมันมาแล้ว
เห็นหรอ
น่าเกลียดน่ากลัวอี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แกวบ
โอ้โหทุกคนดูที่ค่ายเจ้าออกมาเมื่อไหร่แล้วผมบอกเลยมีฮา
แอบ เฮ้ยมันทำอะไร NPC วะเฮ้ย เอ้ากูโดนอะไรอ่ะ What จะตายแล้วเอ้ยยายไม่ยุ่งกับฉัน เช้าสักทีเถอะเอ้ย
โทษ ช้าผมช้าให้มันหน่อยนะช้าให้มันหน่อยนะ
เอ้ยเช้าแล้วเว้ย โอ้แต่พวกมันก็ไม่หายใช่ไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ โลกนี้วิบัติแล้วโอ้ยมันมองเห็นแล้ว เนียนไว้เนียนไว้ มันมองไม่เห็นหรอกมันตาบอด
มาดูนะดูอะไรนะครับ
ไปยัง กด F5 ดู ยังอยู่อีก
<laughs>
โอ้ย สักตายเฮ้ยมันโดนระเบิดโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้
บ้านเป็นรูแล้วบ้านเป็นรูแล้ว
ประตูกูมีประตู
มันอยู่ไหนอะ
มีประตูนี่แหละเอ้ย
เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะ
เออมีประตูเว้ยฮ่าฮ่า
มันไปไหนแล้วอะ อยู่บนนี่เหรอ
แต่จริงก็เอามาแดกกูดิ ยั่วแน่มากไง ไอ้ตุงติงเอ้ย โอ้โอ้
<laughs>
โอ้ ดีเกิดในบ้าน
มันแล้วว่าผมเล่นอะไรตัวละครนี่แบบ
มันยังอยู่อ่ะมันบินล่อนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
น็อตผมเป็นน็อตเป็นน็อตเป็นน็อตเดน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 เด
ฮะ เสียงอะไรวะ
นเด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 น
หมู ไอหมูเป็นงั้นน่ะ
เดนเดน
โอ้ยไอนี่เสียงอะไร ใครวางนะวะ
ปิด
ไปเอเลี่ยนเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
ทองหลัง
แล้วหมูตัวนั้นฉันต้องเฮ้ย ลาวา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 เออดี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 เออดีโอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมว่า เป็นน็อตอ่ะ น็อตมาแล้วจ้าพี่น้องน็อตมาเลย
เงียบ มันไม่เห็นไหม
น็อตมาแล้วน็อตมาแล้วน็อตมาช่วยทุกคนแล้ว
พี่จังพี่จังช่วยด้วย
ผมจะเป็นน็อต
มันมองมาแล้วมันมองมาแล้วโอ้โดนลาวาไปดิไอ้บื้อเอ้ย เมื่อกี้ใครบินอะ เมื่อกี้ใครวะ
ฉันคือน็อตเอง
เฮ้ยน็อต น็อตช่วยผมหน่อยฆ่ามันให้หมดเลย
เดี๋ยวพูดนะ ปรับสูตรจบ
เออน็อตมาได้ไงไหนบอกไป ไหนบอกอำลาเกมนี้แล้วเฮ้ยเดี๋ยว ลาวา จะออกไงเนี่ย โอ้ย น็อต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 เฮ้ยทุบกระจกไปละบาย น็อตอยู่ไหนโอ้ขอบคุณมากน็อตโอ้
นี่ให้ของมา
บุญมีโอ้ ธนูกันเหรอ เคียว มันทำไงเนี่ยไม่มีลูกดอกอะน็อตอ้าวโอ้ขอบใจมากน็อต
ขอบใจแล้วก็ผ
thank you
มจะทำการ
เป็นว่าคุณอย่างมากเลย ฮ่าฮ่ามาดิพวกโรคจิต
สไปเดอร์นะแล้วก็
พวกปรสิต หน้าเออก็ปรสิตจริงอะมัน หมูเมื่อกี้มันกลายเป็นอะไรอ้าวแล้วรถมันไม่ไปวะ อ๋อนี่คือปรสิตเหรอน็อต
<laughs>
เฮ้ยแล้วจะมาทางนี้ทำไมเราโอ้โจโอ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 โลโอโล อาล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 า
โอเคทุกคนผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมจะไม่บอกมันนะครับแล้วก็ผมจะแบบ
แกที่บ้าน โอ้ชิต กูอยู่ตรงนี้แหละเอออบอุ่นดี
จะไม่บอกกันทุกคน ทุกคนช่วยไปบอกมันหน่อยได้ไหมครับว่าถ้ามันอัดคลิปนี้นะถ้ามันอัดคลิปนั้นลงแล้วทุกคนช่วยไปบอกมันหน่อยได้ไหมนะทุกคนนะอย่าลืมตามช่องมันไปด้วยนะครับผมจะไม่บอกมันนะครับเป็นแบบสักขีพยานแบบ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เออ
เราพวกปรสิตน้อยจะได้แบบว่าแบบดีใจว่าแบบ
มึงแน่อบอุ่นดีอบอุ่น
เราจะได้ไป โดนเฉลยโอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอสัก10,000
อบอุ่น
ไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ
เฮ้ยหนอน ไปหนอน
ไปแล้ว มันยังอะไรอีกวะนั่นไปแล้วว้าว
ใครตีวะ หนอนเหรอ